รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
เจริญพรเนาะ ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาณวัดถ้ำเขาสวนหลวง ซึ่งวันนี้ เป็นวันเปิดงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต ตามกำหนดการของคณะสงฆ์ ที่มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า วัดถ้ำเขาสวนหลวงนั้น ได้รับ พระราชทานวิสุงครามซึ่งจะมี กำหนดเวลา ตั้งแต่วันที่ เก้าถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตใจเลื่อมใสในบุญกุศล อันมี คุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็ขอแจ้งกำหนดการ อ่านปิดทองฝังลูกนิมิต วันที่เก้าวันนี้ตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ จะมีพิธีเปิดงาน เก้าโมงเก้านาฬิกาตรง โดยมี ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต เจ้าคณะจังหวัด ราชบุรี พระปิฎกโกศลได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงาน เจริญพรขอบคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นาย กิตติศักดิ์ ตรงสิริ ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ และ นายกสุวรรณประจบวัน ประธานอำนวยการการจัดงาน พี่น้องข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน ได้มาร่วมในงานพิธีเปิดงานวันนี้ และอาตมาภาพขอบอกบุญถึง บุญอันยิ่งใหญ่บุญกุศลที่ ที่วัดอาตมาภาพจะได้ จะมีโครงการสร้าง พิพิธภัณฑ์มหาเจดีย์พระธาตุ วัดเขาสวนหลวง ในเดือน มีนาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่กำลังจะถึงนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ร่วมบริจาคกำลังทรัพย์ กำลัง ศรัทธาช่วยเหลือเกื้อกูล
เจริญพรญาติโยมและท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ผู้ที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกองการกุศลเนื่องในงานปิดทองฝังลูกนิมิต โบสถ์วัดถ้ำเขาสวนหลวง หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลเกาะพระพลา จังหวัดราชบุรี ที่วัดถ้ำเขาสวนหลวงนี้ ก็จะได้ได้จัดให้มีการ ปิดทองฝังลูกนิมิต ให้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเมื่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าได้เงินจำนวนพอสมควร ก็จะได้ถ้าเงินเหลือพอสมควร ก็จะได้ทำการสร้างพิพิธภัณฑ์ สำหรับบรรจุ วัตถุ พระพุทธรูป แล้วก็พระเครื่องต่างๆ ซึ่ง ได้สะสมไว้เป็นจำนวนมาก ประมาณก็จะได้ให้เป็นที่ประดิษฐานและเป็นถาวรวัตถุไว้สำหรับประจำที่วัดนี้ และก็เป็นการบูชา พระพุทธพระพุทธเจ้าเพราะว่า ทรัพย์สินต่างๆนี้เป็นของ เป็นรูปของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธปฏิมากร และพระต่างๆที่ได้สะสมไว้ ตั้งแต่สมัยคันธารราชจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ก็มีหลายยุคหลายสมัยท้าววาริวหาปุราภริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปะเมวะสะมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง ขอเจริญพร